สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำแกงส้มชะอมกุ้งสดมาฝากนะครับหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับผม อันดับแรกเลยนะครับก็จะเป็นชะอมนะครับเด็ดเอาแต่ยอดนะครับโจ๊กใช้ยอดอย่างเดียวนะครับ ล้างทำความสะอาดไว้นะครับกุ้งสดผ่าหลังแกะเปลือกให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับ โจ๊กจะเก็บขาไว้ด้วยนะครับโจ๊กชอบทานนะครับไข่ไก่ครับเอาไว้สำหรับทอดชะอมนะครับ น้ำตาลมะพร้าวครับน้ำมะขามเปียก ซีอิ๊วขาวนะครับสำหรับทอดไข่ให้หอมนะครับเกลือป่นปรุงรสนะครับ น้ำปลาครับผม กุ้งนะครับกุ้งต้มเอามาโขลกให้เนื้อแกงข้นในกับพริกแกงนะครับแล้วก็พริกแกงส้มนะครับ สูตรพริกแกงส้มมีในช่องโจ๊กเลยนะครับสามารถดูได้นะครับแล้วก็น้ำเปล่านะครับ นี่นะครับส่วนผสมมีเท่านี้นะครับโจ๊กขึ้นให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการโขลกพริกแกงกับกุ้งก่อนนะครับนำกุ้งที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะครับลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อปลาทูแกะหรือว่าเนื้อปลาต้มก็ได้นะครับหรือว่ากุ้งแห้งก็ได้นะครับ วิธีทำแบบนี้จะทำให้อ่าน้ำแกงเราเนี่ยข้นนัวน่าทานนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นพริกแกงส้มนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ โขลกให้เข้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้แบบนี้นะครับ ตักพักเอาไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ ตรงนี้นะครับนำไข่มาตอกใส่ถ้วยนะครับตามถนัดเลยนะครับเราจะทำชมไข่กันก่อนนะครับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะครับเพื่อให้มีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาตินิดหน่อยนะครับ ตีไข่ให้แตกตามชอบนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับใส่ยอดชะอมที่เราเด็ดลงไปได้เลยครับ ตรงนี้นะครับหลังจากใส่ลงไปนะครับโจ๊กจะคนให้ทั่วถึงนะครับแล้วก็จะแช่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ สามถึงห้า นาทีก่อนนะครับให้ไข่เนี่ยซึมเข้าไปตาม ช่องว่างต่างๆของยอดชะอมด้วยนะครับ ก่อนจะนำไปทอดนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันสำหรับทอดนะครับรอจนร้อนนะครับผม หลังจากนั้นนะครับนำชะอมกับไข่ที่เราตีไว้นะครับลงไปทอดให้สุกได้เลยนะครับเกลี่ยๆนิดนึงนะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับเพราะว่าถ้าไฟแรงเกินเนี่ยจะไหม้ก่อนอยู่ที่ความหนาแล้วก็รูปแบบกระทะที่เราใช้ด้วยนะครับ ถ้าใครใช้กระทะที่ท้องค่อนข้างแบนนะครับก็จะ เกลี่ยได้ค่อนข้างบางนะครับแต่ถ้ากระทะลึกแบบโจ๊กแบบนี้นะครับก็จะค่อนข้างหนาตรงกลางนิดนึงนะครับ นี่นะครับได้แบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะตักไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับก่อนที่เราจะนำไปหั่นเป็นชิ้นขนาดตามชอบนะครับ นี่นะครับ ใส่ตะแกรงหรือว่ากระชอนไว้ก่อนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะหั่นออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ขนาดตามชอบเลยโจ๊กชอบชิ้นใหญ่นิดนึงก็จะหั่นชิ้นใหญ่นะครับ เสร็จแล้วตั้งน้ำให้เดือดนะครับนำพริกแกงนะครับ กับกุ้งนะครับที่เราโขลกเอาไว้นะครับ หลังจากโขลกเนี่ยมันจะมีความหนืดนะครับ โจ๊กจะนำน้ำที่ต้มเดือดนะครับ ลงมาละลายก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราใส่พริกแกงลงไปจะไม่เป็นก้อนนะครับ ละลายได้ง่ายและรวดเร็วนะครับ แบบนี้นะครับให้เป็นครีมแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปได้เลยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตั้งจนกว่าน้ำแกงจะเดือดสักครู่นะครับ ให้เครื่องสมุนไพรต่างๆ มีกลิ่นหอมก่อนนะครับ พอเดือดแบบนี้นะครับ เราจะเริ่มปรุงรสนะครับ เริ่มจากน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เกลือป่นครับผม แล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ ให้มีกลิ่นหอมนะครับ รอจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวจะละลายนะครับ นี่นะครับ พอละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ อัตราส่วนสามารถปรับรสได้นะครับ น้ำมะขามเปียก เพราะว่าน้ำมะขามเปียกของแต่ละคนจะมีความเข้มข้น แล้วก็มะขามแต่ละคนจะเปรี้ยวไม่เท่ากันนะครับ เน้นชิมเอานะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่กุ้งลงไปได้เลยครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แบบนี้นะครับ รอจนน้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบนะครับ กุ้งไม่ต้องต้มนานมากนะครับ เดี๋ยวจะแข็งเหนียวไม่อร่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กุ้งเริ่มสุกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราจะใส่ไข่ชะอมนะครับ ที่เราทอดเอาไว้ในขั้นตอนแรกลงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถปิดไฟได้เลยนะครับ เมนูนี้จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ชะอมไข่จะยังกรอบๆน่าทานนะครับ วิธีทำต่างๆ ดูได้ตามวิดีโอนะครับ อัตราส่วนต่างๆจะเขียนให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอ่านไม่ทันสามารถเลื่อนลงไปดูด้านล่างได้นะครับ วันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม